สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by โกเรียเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ อากาศแจ่มใสมาก วันนี้ก็นำเอา บรรยากาศดอกไม้สวยๆงามๆมาฝากด้วยนะคะ วันนี้เข้าสู่โหมดการทำงานแล้วนะคะ เราจะนำแปลงเพาะกล้าลงสู่แปลงนานะคะ กระบะเพาะกล้านี้เราบ่มไว้ 4 วันแล้วนะคะ วันที่ 5 ก็เริ่มเอาลงแปลงเพาะได้เลยค่ะ ก็จะเห็นว่าเขาก็เริ่มงอกแล้วนะคะ พ้นดินขึ้นมาแล้วค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆกดติดตามไว้ก็จะได้เห็นทุกขั้นตอนในการทำการเพาะกล้าทำนาแบบเกาหลีนะคะ หลังจากครบ 4 วันแล้วนะคะ ต้นกล้าก็โผล่เหนือดินแล้วค่ะ เราก็จะนำเอามาวางเรียงกันนะคะ ปีนี้เราจะเพาะใส่พื้นซีเมนต์นะคะ เพื่อความสะดวกสบายไม่ต้องลุยน้ำโคลนนะคะ แบบนี้ก็ง่ายต่อการนำเอาไปดำแต่ก็มีข้อเสียนะคะ คือเราจะต้องให้น้ำทุกวันค่ะ ด้านล่างนี้เราก็ปูด้วย พลาสติก แล้วก็ปูด้วยผ้าเพื่อช่วยในการอุ้มน้ำนะคะ เพราะว่าต้นกล้านี้ถ้าขาดน้ำแล้วมันจะเหี่ยวทันทีเลยค่ะ ปีนี้ลูกสาวก็มาช่วยอีกแรงนะคะ ก็ทำตามหน้าที่ของใครของมันค่ะ คนให้น้ำก็ให้ไป คนที่ลำเลียงก็ต้องขนมาลำเลียง ไปเรื่อยๆนะคะ ปีที่แล้วเราก็เพาะใน พื้นซีเมนต์นะคะ หลังจากที่ประสบผลสำเร็จปีนี้ก็เลยทำต่อค่ะ ในการทำนาในเกาหลีนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ ทำกล้าได้แล้วนะคะ ก็เท่ากับว่าทำนาเสร็จนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างอำนวยความสะดวกมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเราไม่ต้องไปปลูกเองนะคะ ใช้รถดำรถเกี่ยวแล้วก็ดูแล ให้ปุ๋ย แล้วก็เสร็จเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มดีมากนะคะ ในเกาหลีไม่หนาวไม่ร้อนค่ะ ก็เริ่มปลูกพืชกันได้แล้วนะคะ ค่ะ ปีนี้เราจะทำ2ที่ด้วยกันนะคะ หลังจาก ทำตรงนี้เสร็จแล้วก็จะเอาไปลงที่แปลงนาต่อเลยค่ะ เมื่อวางเสร็จแล้วรดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็นำผ้าขาวมาคลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นแปลงเพาะกล้าเรายังเหลืออีกเยอะนะคะ ก็จะนำไปวางที่ ทุ่งนานะคะ เพราะว่าพื้นที่ซีเมนต์มีพื้นที่จำกัดนะคะ ไม่สามารถวางได้หมดนะคะ อันนี้คือ เขาเริ่มงอกแล้วนะคะ สีเหลืองงามเลยค่ะ ตอนนี้ก็ กำลังขนนะคะ ขนลงไปที่ทุ่งนาค่ะ เมื่อวานก็เตรียมแปลงเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็จะนำไปเรียง วางไว้ที่ทุ่งนา อยู่ที่ทุ่งนานี่ก็ประมาณ700กว่ากระบะนะคะ วันนี้เราก็จ้างแรงงานต่างชาติมาช่วย2คนค่ะ ทำงานแค่ครึ่งวันก็เสร็จค่ะ ยังไม่ถึงเที่ยงเลยก็เสร็จแล้วนะคะ ก็รับไปเต็มๆตามวันเลยนะคะ อันนี้ที่เห็นสีขาวๆนี่คือผ้าคลุมแปลงนะคะ หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วก็นำมาคลุมไว้ก่อนค่ะ เห็นว่าในการเพาะกล้าเกาหลีนั้นยุ่งยากมากนะคะ เนื่องจากสภาพดินฟ้าอากาศไม่อำนวยเหมือนบ้านเราค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นก็กำลังปรับพื้นที่ เพื่อที่จะปลูกข้าวกันนะคะ วันนี้นอกจากอากาศจะดีลมก็ยังแรงด้วยนะคะ พรุ่งนี้ฝนจะตกทั้งวันเลยค่ะ จากพยากรณ์อากาศนะคะ หลังจากวางเสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้าขาวคลุมไว้ก่อนนะคะ เสร็จจากการทำงานยังไม่ถึงเที่ยงนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมสวนกระเทียมสวนมันฝรั่งของเรานะคะ ตอนนี้กำลังงามเลยค่ะ อันนี้เราก็ปลูกเองเลยนะคะ ก็ นำบรรยากาศ ทำสวนมาให้ชมด้วยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงเพลิดเพลินไปกับพวกเรานะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หากมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ